สวัสดีครับยูครับอยู่ในช่อง guyuuu Channel นะครับ หลังจากวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่องเป็น guyuuu Channel ขอบคุณทุกๆ Subscriber ที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ วันนี้ผมทะลุ หนึ่งพัน กับเขาสักทีนะฮะ ขอบคุณทุกๆ Support ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะฮะ ที่คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน วันนี้มีรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆสำหรับตัว ห้าเจ็ดสี่ History ที่เขาบอกว่าสีตัวเนี้ยมันคล้ายกับตัว หนึ่งพันสามร้อย JP จริงๆแล้วมันเหมือนกันจริงๆหรือเปล่า Feeling ในการใส่เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ Sizing ราคา เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบทีละอันให้คุณผู้ชมได้ลองฟังกันรับชมกันเลยครับ ที่มาเนี่ยมันมาจากหนังสือเล่มนี้ก่อนเลยครับ ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บ แล้วผมมีความสนใจเกี่ยวกับตัว New Balance หนึ่งพันสามร้อย JP มากๆ ตอนนั้นเนี่ยโชคดีด้วยที่รองเท้าเนี่ยมันออกในปี สองพันยี่สิบ พอดี แล้วมันก็เข้าไทยเลยทำให้จำนวนปริมาณรองเท้าที่เข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณหลักสิบ พอได้อ่านเนี่ยอินมากๆปุ๊บเราเลยอยากรู้ว่าคุณภาพมันดีจริงๆ อย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า ก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ อย่างที่เกริ่นมาเนี่ยปี สองพันยี่สิบ ผมก็เลยได้มีโอกาสไปหาคู่นี้มาเป็นเจ้าของจนได้ พอได้คู่นี้มาปั๊บยังไม่ทันได้ใส่เยอะสักเท่าไหร่เลย คู่นี้ก็ออกตามกันมาติดๆ พอคู่นี้ออกปุ๊บด้วยความสงสัยไง เราก็อยากรู้ว่าไอ้ตัว ห้าเจ็ดสี่ History เนี่ยที่เขาบอกว่าสีมันเหมือนกับตัว หนึ่งพันสามร้อย JP เนี่ยมันเหมือนกันจริงๆหรือเปล่า นี่คุณผู้ชมลองดูว่ามันเหมือนกันไหม มันเริ่มกับตัว หนึ่งพันสามร้อย JP คู่นี้ก่อน คือคู่นี้เขาบอกว่าแม่งเป็นสุดยอดของสาย New Balance นะของต้องมี ใช่ครับ guyuuu ก็ต้องมีก็จัดมา พอได้ใส่ feeling ครั้งแรกเวลาเดินเนี่ย มันจะต่างจากตัว Made in ยู เอส เอ เนี่ยพอสมควรเลยนะ ถามว่าสบายกว่าไหม มันไม่เชิงอ่ะ มันจะสบายคนละอย่าง แต่เรารู้สึกได้ทันทีว่าวัสดุตัวหนังตัวพื้นเนี่ยมันพรีเมียมมาก หนังมันลื่นมาก feeling อารมณ์ได้เหมือนตอนเวลาเราใส่รองเท้าพวกแบรนด์เนมอะแต่รองเท้าแบรนด์เนมมันส่วนใหญ่จะหนักไง แต่ตัวนี้จะเบากว่า ถามว่าใส่สบายไหม สบาย สมคำล่ำลือจริงๆครับสำหรับ หนึ่งพันสามร้อย JP ตัวนี้ ข้ามมาดูที่ตัวนี้ดีกว่า ห้าเจ็ดสี่ พิมพ์นิยม ราคาจับต้องได้ เขาบอกว่าตัว History ตัวนี้สีเนี่ยเหมือน หนึ่งพันสามร้อย JP จริงหรือเปล่า ไม่ต้องให้ผมตอบ ของมันโกหกไม่ได้ แต่ถามว่าสวยไหม สวย วัยรุ่น แม่งสวยจริงๆ ใส่ก็เข้าข้อ อารมณ์ feeling เวลาใส่เนี่ย แม่งก็เหมือนตัว ห้าเจ็ดสี่ ปกติเลย แต่ที่ผมสังเกตได้นะ หัวด้านหน้าเนี่ย ทรงตรงนี้มันจะต่างจากปีเก่าๆ มาหน่อย เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเวลาใส่เนี่ย ไซส์จะค่อนข้างกว้างกว่าสมัยก่อนพอสมควรนิดนึง คือสมัยก่อน ห้าเจ็ดสี่ เนี่ย ข้างมันจะแคบอะที่ผมเคยมีนะครับ แต่สำหรับตัวเนี้ยปีใหม่ๆมาแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะกว้างมากขึ้นนิดนึง เป็นไง ประมาณนี้นะฮะ สำหรับรองเท้าสองคู่นี้ที่มาพูดในวันนี้นะฮะ หนึ่งพันสามร้อย เจ พี เป็นรองเท้าที่ดียืนหนึ่ง ใครที่ไม่ติดเรื่องกำลังทรัพย์ สองหมื่น กว่าสำหรับคู่นี้น่ากดน่าโดนนะฮะ สำหรับคู่นี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาย่อมเยาน่ารักเป็นมิตรกุ๊กกิ๊กนะฮะ ควรกด แต่ของหมดแล้วนะจ๊ะวัยรุ่นต้องรอ restock มา <laughs> เพราะฉะนั้นสองคู่นี้ราคาต่างกันขนาดนี้ขึ้นอยู่คุณตัดสินใจแล้วคุณจะเลือกตัวไหนสำหรับผม feeling ในการใส่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ตัวเนี้ยพื้นเวลาเราเหยียบเดินยืน support ได้ดีกว่ากันมาก แน่นกว่า โอเคกว่า หนังนิ่มกว่าสำหรับตัวนี้ถ้าเทียบกันเทียบไม่ได้อยู่แล้วเพราะราคามันต่างกันค่อนข้างเยอะ feeling ในการใส่ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วเดินได้ดีพอสมควร แต่ไม่เหมาะสำหรับการใส่ไปวิ่ง ยืนได้โอเค ข้อเสียของมันเลย หลักๆก็คือ หนึ่ง พื้นตัวนี้เป็น Vibram ตัวนี้พื้นเป็นพื้นธรรมดา มันอาจจะสึกได้เร็ว สอง ทั้งคู่เป็นพื้นโฟม midsole ตรงกลางเนี่ยมันมีอายุของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเลือกแค่หนึ่งคู่ ผมเลือกคู่นี้ ห้าเจ็ดสี่ ทำไมผมถึงเลือกคู่นี้ เพราะเวลาเอาไปใส่เดิน มันไม่มีใครมาจ้องมองว่าเฮ้ยโอ้โหนายใส่รองเท้าอะไรอ่ะ หนึ่งพันสามร้อย เจ พี หรือเปล่า คือมันต้องเป็นคอ New Balance จริงๆอ่ะ มันถึงจะอินขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ซื้อรองเท้าใส่ปกติตามสีที่สวย ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่สีที่คุณต้องมี แต่ตอนนี้ของหมดแล้วนะวัยรุ่น เพราะฉะนั้นรอ restock นะครับ ราคาป้ายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หวังว่าวันนี้สิ่งที่ผมรีวิวมาทั้งหมด จะทำให้คุณผู้ชมเลือกซื้อรองเท้าหรือไม่ซื้อรองเท้าได้ง่ายขึ้น ครั้งหน้าเจอกันใหม่ ฝากกด sub ด้วยนะ มีความสุขในการใส่รองเท้า บ๊ายบายครับ